ข้อยสิพามาเก็บเห็ด มื้อนี้ฝนตก เห็ดเผิ้งขมบ้านเฮาบ่เคย ยังบ่ทันออกจักเทื่อ แต่บ้านเพิ่นออกไปหมดละ เหลือแต่บ้านเฮายังบ่ทันออกอยู่ มาเด้อ มาหากะซอยกัน นี่เด้อ อย่างงาม ดอกบานละอันนี้ งามงาม โอ้ อันนี้อีก โอ้ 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 หมดกระปุก อุ๊ย งามอยู่ดิ นี่กำลังหัวจะออก นี่ ขายาว ขายาว โอ้ย หมดกระปุก งามงาม ตั้งทะลุอยู่ โอ้ งามคักดอกนี้ ดอกนี้งามคักจ้ะ นี่ค่ะ นี่อีกบ่ มีอีกไหม โอ้ นี่ดิ นี่ดิ ดอกนี้ <coughs> ห้อยเขาเคลียร์ตัวนี้ เขาเคลียร์จังได๋จังเขาบ่เห็นดอกตัวนี้ เฮ้ย น้อยก็หลายอยู่เด้อเนาะ แต่เฮาบ่เอาเลย เอาไว้มื้อหลัง เอาใบไม้ปิดไว้ก่อน ใบไม้ปิดไว้ ว่ามื้อหลังมันบ่มีคนเห็น บ่ผู้ใดเห็นก็เพิ่นก็เอาไปก่อน เราก็อด ดอกนี้งาม กำลังงาม นี่อันหนึ่ง อันนี้เอาอยู่ มันใหญ่เติบอยู่เด้นี่ โอ้ย หมดกระครบ พุ่น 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 นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ดิ นี่ โอ้ ขางามคักอันนี้ โอ้ย อย่าขบหนูเถาะ ข้อยบ่อยากเคลียร์คือเขาเจ้านะจ๊ะ เพราะว่าบางอันมันก็กำลังแบบว่าเป็นเชื้อ มันเพิ่งออกใหม่นะ เคลียร์ย่านมันสะ มันสิบ่เกิด บ่อยากเคลียร์คือเพิ่น หาเห็ดเคียบ่เป็น ดอกนี้กำลังงาม นี่ดอกนี้ นี่กำลังงามคือกัน ห่วยห่วย หมดกระไรโอ้ นี่นี่นี่ นี่จะงาม ตัดขาหน่อยนะ ไม่ได้ตัดขาจักเทื่อ นี่ให้มีแม่นเลย บ่มีขากล้องก็เอาขาคนนี่แหละจ้ะ ขาตั้งกล้อง ได้หลายแน่เลยเด้อ ได้เกือบพอออบเลยเด้อ งาม โอ้ย หมดครบนี่ หมด หมด นี่ มันเป็นเงาแล้วเจ้านี่ไง มันเป็นเงาอยู่ โอ้ย หมดครบข่อย พุ่นพุ่นพุ่น อีกดอกนึง พุ่นพุ่น โอ้ย นี่บ่ทั้งเทิง นี่นี่ไข่หน่อยหน่อย นี่กำลังงาม นี่กำลังงาม แต่เราไม่เอา นี่อันนี้ก็มี มื้อหลังค่อยมาเก็บ อันนี้ก็งามนะ แต่น้อยอยู่ ปิดไว้ก่อน นี่ ดอกงามๆ ดอกงามๆ มีอีกไหมจ๊ะ พวกเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็กินเห็ดเผิ้งหวานพุ้นนะ โอ้ย บ้านเฮาบ่มีแล้ว มีแต่เห็ดเผิ้งขม อันนี้ก็ออกเป็นกออยู่ อันน้อยเพิ่นก็บ่เอาดอก ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยให้เขาใหญ่ไป ส่อง ส่อง ซอยกัน ส่องอีก ส่องอีก อุ้ย นี่ดิ อุ้ย นี่ดิ สองดอก อุ้ย สามสี่ดอก โอ้โห ขึ้นงามๆ เลยนี่ ตัดขากัน สี่ดอก สองอีกบ่มีบ่ อันตัดขาไปตากอะ แนมหาเห็ดไปเลยจ้ะ หมด หมด หมดหลายแห่งนี่ หมด โอ้ย มาให้คบกันได้จังไดดอกเนาะ หลายอะโพด อันนี้ขาหน่อยสังเนาะ จอยสังค่ะ พอแล้วล่ะจ้ะ สายละ หิวข้าวละ ไปละจ้ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ บ๊ายบาย